สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่หญิงให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับในงวดนี้ก็คืองวดของวันที่ 16 มิถุนายน 67 ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมความฝันของคุณแม่ด้วยกันว่าคุณแม่ฝันว่ายังไงบ้างเนาะแม่
จ้า
ครับคุณแม่หญิงฝันหรือยังครับ
ฝันแล้วจ้า
ฝันตั้งแต่วันไหนครับแม่
ฝันวันเสาร์จ้า
อ๋อฝันตั้งแต่วันเสาร์ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
เดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันครับแม่ฝันว่ายังไงบ้างครับผม
แม่ฝันว่าขี่ช้างขึ้นภูเขา
ครับ
ช้างสองตัวแม่ลูกอ้วนมากเลยทีนี้ แม่กับกุมารทองขี่ช้างไป แม่ว่า ขี่ช้างไปไหนกุมารทองว่าไปเที่ยวบนเขา ทีนี้ กุมารทองบอกว่า ขึ้น ขี่รถไม่ได้หรอกแม่ต้องขึ้นขี่ช้างแม่ก็เลยขี่ช้าง จ้ะกุมารทองขี่ข้างหน้าแม่ขี่ข้างหลัง
ครับ
จ้ะขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ช้างก็อ้วนมากเลยแม่ลูก ช้างก็กินใบไม้ไปเรื่อยๆแม่ก็คุยกับกุมารทองไปเรื่อยๆแม่ก็คุยเรื่องเลขด้วยกับกุมารทองแม่ว่ากุมารทองอย่าให้แต่ คำปริศนาเพราะว่า แม่แปลไม่เป็นถ้าให้ก็ให้เป็นตัวเลขไปเลย แม่ไม่ฉลาดเหมือนกุมารทอง บอกก็บอกตัวเลขตรงๆ แกก็เลยว่าก็ได้แม่ กุมารทองก็ บอกเลขเลยจ้ะ
ครับ
จ้ะ กุมารทองให้25
25
จ้ะ
ครับ
แล้วก็เลขช้าง17
เลขช้างนี่ ก็คือแม่หญิงฝันจบแล้วใช่ไหมครับแม่ ฝันแค่นี้
จ้ะก็คุยกันกับกุมารทองเรื่องเลขนี่แหละขี่ช้างด้วยคุยไปด้วย
ครับแล้ว ครับ
จ้ะ
แล้วก็คือแม่หญิงเนี่ยฝันจบแค่นี้เนาะ
จ้ะฝันจบแค่นี้จ้ะ
ก็คือกุมารทองบอกเลข ก็คือ25
25 กับ17แล้วก็เลขช้าง953
ครับ ก็คือว่า ตีเอาใช่ไหมแม่คือตีเพิ่มเติม
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ครับ
ภูเขามันเป็นเลข9อยู่แล้ว
อ๋อ
จ้ะ
ครับครับ ท่านผู้ชมครับคือ สรุปแล้วคุณแม่หญิงเนี่ยฝันแค่สั้นๆ
ใช่จ้ะ
ครับฝันว่าตัวเองนะครับได้ขี่ช้างครับช้างนี่ขี่คนละตัว คนละเชือกกับกุมารใช่ไหมครับแม่
ไม่
หรือว่าขี่ในตัวเดียวกัน
ตัวเดียวแต่ว่ากุมารทองขี่ข้างหน้าแม่ ข้างหลัง
อ๋อก็คือขี่ช้างตัวเดียวกันครับ
จ้ะ
นั่งด้วยกันเนาะ
นั่งด้วยกัน
กุมารทองนั่งข้างหน้าครับก็คือองค์เทพเทวาใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะ
ครับนั่งข้างหน้าคุณแม่หญิงนั่งข้างหลังครับ แล้วก็ช้างนี่มีเชือกเดียวหรือว่ามีลูก
มีสองเชือกแต่เป็นลูกยังเล็กอยู่ขี่ไม่ได้จ้ะ
อ๋อมีลูก ครับก็คือเขาเดินตาม
เดินตามจ้ะ
ครับ เดินขึ้นเขาไปในความฝันเนาะ
จ้ะ
ครับคุณแม่ก็ได้คุยกับองค์เทพเทวาครับว่า ถ้าให้เลขแม่หญิงอีกครั้งก็คือขอให้เป็นตัวเลขตรงๆอย่าให้เป็นปริศนา
ใช่จ้ะ อย่าให้เป็นปริศนาเพราะแม่แปลไม่เป็นกุมารทองก็บอกว่าวันนั้นผมว่าจะหายจากหัวแตกนั่น
ครับ
2-3 วัน
ครับ
แม่ก็บอกว่า 2-3 วันแม่ไม่รู้จักแปล
ครับ
จ้ะ
แม่ก็เลยตีเอา23เนาะ
จ้ะ 2-3
ครับ
ขอให้ลูกถ้าลูกจะให้จริงๆก็ขอเป็นตัวเลขเลยลูกอย่าใช้คำปริศนาเพราะว่าแม่แปลไม่เป็น จ้ะ
ครับ แล้วก็กุมารก็ได้ให้ตัวเลขมาก็คือ25
25จ้ะ
ในงวดนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับแล้วคุณแม่หญิงก็เลยตีตัวเลขเพิ่มเติมให้ก็คือ17แล้วก็ถ้าเป็นเลข3ตัวก็คือ
953
953
จ้ะ
ครับแต่953ก็เป็นเลขตัวเดิมในงวดที่ผ่านมา
ใช่จ้ะ
ในงวดที่ผ่านมาเลขออกก็คือ593
จ้ะ
แต่ก็
กุมารทองบอกว่าแม่อย่าทิ้งของเก่านะแม่เขาว่างั้น
อ๋อครับครับ ตัวเลขก็คือตัวนี้เนาะครับคุณแม่ครับ
จ้าจ้า
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่หญิงให้ผมเขียนไว้ให้ครับก็คือเลขที่กุมารบอกในความฝันก็คือ25ครับท่านผู้ชมตัวนี้เลยครับ25ครับส่วน17นี่ก็คือตีเพิ่มเติมเข้ามา
จ้า เลขช้างจ้ะ
ครับเลขช้าง
17 ใช่จ้ะ
17ครับก็คือเปิดในตำราใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะ
ครับแล้วก็953
อันนี้กุมารทองบอกว่าอย่าทิ้งของเก่า
ครับ ก็คือเลขตัวเก่า
ใช่จ้ะ
ถ้าเลขตัวเก่าก็คือ593แต่คุณแม่มาสลับให้ก็คือ953เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับคุณแม่คิดว่า มันอาจจะไม่มา593ตรงๆมันอาจจะมาใหม่ก็คืออาจจะมา953
จ้ะ จ้ะอาจจะสลับเลขจ้ะ
ใช่อาจจะสลับตำแหน่งกัน
จ้ะ
ครับแม่แล้วถ้าตัวเก่ามันก็จะมี42อีกนะครับแต่ก็ไม่รู้เนาะ
โค้งสุดท้ายอันนี้แม่ออกคลิป นี่คือตามใจกุมารทองเทพเทวาเขาคุยอย่างนี้
ครับครับ
จ้ะแม่ไม่อยากจะ ไม่อยากจะเอาเลขอื่นเอาของเขาให้
ครับ
จะศรัทธากุมารทองอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับครับ
ศรัทธาคำพูดของกุมารทอง
ครับ
จ้ะ
อืมโอเคครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคุณแม่เนาะครับคุณแม่หญิงก็พยายามที่จะ
จ้า
ให้แนวทางตัวเลขที่น่าจะแม่นยำที่สุดสำหรับตัวคุณแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
ให้กับ FC ทุกๆคนครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบตัวเลขแนวทางของคุณแม่ก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับ
คือมาอยู่แต่ว่ามาไม่ครบ2 งวดแล้ว ผ่านมาก็59แต่ทำไมไม่ให้593 งวดที่ผ่านมานั้นก็ให้0679แต่ทำไมไม่ให้0ไป
ครับ ครับ
แม่ก็เลยคุยกับกุมารทองว่า แม่ขอแล้วนะอย่าให้คำปริศนาขอเป็นตัวเลขเลยแม่ศรัทธาองค์เทพเทวายังไงก็ขอให้มานะงวดนี้
ครับ
ขี่ช้างด้วยคุยกันไปด้วย
ครับ
จ้ะ
แต่ปกติแล้วถ้าเราฝันเห็นช้างด้วยเราก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีด้วยเนาะครับแม่
จ้าใช่จ้ะ
ครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าไม่แน่เลขของคุณแม่อาจจะเข้าอีกก็ได้เพราะว่าคุณแม่หญิงก็เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วครับ
จ้า
ถ้าหลุดก็น่าจะหลุดไม่นาน
จ้า
ครับอันนี้ก็ เป็นความเชื่อของผมด้วย
จ้า
ครับครับก็ขอให้แนวทางที่คุณแม่หญิงให้กับ FC แล้วก็ ตัวเลขทั้งหมดนี้เนาะแม่เนาะก็ขอให้ออกตรงๆเนาะครับ
จ้า จ้า
เดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายผมก็จะมาตามความฝันของคุณแม่หญิงให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม นำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขครับ
จ้า
แล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่หญิงด้วยครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะแม่เนาะครับ
จ้า จ้าจ้า
คุณแม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมครับ
คุณ แม่ไม่มีอะไรมีแต่ คิดเสียดายว่ากุมารทองทำไมถึงให้ปริศนาทำไมไม่ให้ตัวตรงๆทีนี้แม่ก็ได้คุยกับกุมารทองแล้วขอให้ เอาตัวตรงๆมาให้แม่ เพราะว่าแม่เสียใจมา2 งวดแล้ว
ครับ
ให้แต่59ทำไมไม่ให้593 จ้ะ
ครับ
ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามเขยอีสานใต้และแม่มาตลอด ขอให้โชคดี ขอให้มีโชคทุกๆคนปังๆเฮงๆ ขอบคุณจ้า
ครับสาธุครับแม่